待たせたな、カカロット。
いけるぜ、ベジータ。
フュージョンするぞ、カカロット。
フュージョンしてって、おめえの口から聞けるなんてよ。最高だぜ、ベジータ。フュージョン。俺は孫悟空でもベジータでもない。俺は貴様を倒す者だ。さてと、いよいよこの俺の必殺技を見せてやるか。これであの世へ送ってやる。ウルトラビッグバンカメハメハ。
เอาละผมจะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับเดี๋ยวผมคนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะครับผมในเซิร์ฟ JP นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับผมกาชา 7 ปีนะครับผม น่าจะเป็นจริงๆผมเคยทำคลิปมาแล้วแต่ว่า ไฟล์ดันเกิดเสียหายนะฮะเกิดขัดข้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรก็เลย ไฟล์ก็คือเสียใหม่ก็คือไฟล์หาย ทั้งไฟล์เสียทั้งไฟล์หายอะไรเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลย ไม่ได้ตัดต่อลงคือผมสุ่มตู้นี้ไปก็คือตู้เวโงก๊อตไป2ลูก ก็2ลูกก็เท่ากับ300เพชรผมสุ่มไปทั้งหมด300เพชร300เพชรนี้ได้อะไรมั่งก็ได้ตามที่เห็นเลยครับก็จะมี นี่ตัวที่ได้ก็จะมี เบได้ เบตัวใหม่เบก๊อต ปลดทางดึงด้วยจำได้ใช่ปลดทางดึงด้วยแล้วก็ เบจิโต้5ปีแล้วก็โกคู6ปี UI แล้วก็ในฟรีดใน เวอร์ไวมั้งเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็ LR 3ปีแล้วก็ LR บูนี่คือตัวที่ผมได้นะครับ2ลูกนะ300เพชรเองนะนับรอบฟรีด้วยไม่นับแล้วกันก็ถือว่าเป็น2ลูกได้ทั้งหมด LR ทั้งหมด6ตัว ซึ่งหน้าตู้ LR มี7ตัวนะครับ ตอนนี้ที่ขาดก็คือขาดโกจิต้า5ปีตัวนี้ โอเคนะเราก็จะไปเปิดกาชากันนะฮะเราก็จะมาดูกาชากันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะใน ตู้นี้ผมยังไม่ได้เช็คดูหน้าตู้เลยนะข้างตู้เลยเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นอ่ะผมก็สุ่มแต่พยายามฟาร์มเพชรขยันฟาร์มเพชรไปสุ่มแต่โงก๊อตโงเบกันเพราะว่าผมชอบไอ้2ตัวนั้นมากกว่า ก็สุ่มไป2ลูกเดี๋ยว ไม่ต้องเดี๋ยวผมกะว่าจะทำสุ่มวันเนี้ยจนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัวใหม่ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือถ้าไม่ได้ก็ฟาร์มใหม่เพราะว่ามันเป็น ID ใหม่ใช่ปะล่ะอย่างน้อยมันยังมีที่ฟาร์มเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะมันก็เลยแบบว่า มันเลยน่าจะมีเยอะเพชรแจกก็เยอะ ตามที่เซิร์ฟ Global นะครับ Global ก็ เซิร์ฟ Global ก็ผมก็ เดี๋ยวจะเก็บดองรอยาวๆเลยไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะตอนนี้น่าจะเก็บเลยเพราะว่าตัวมันเก่งมาก โอเคข้ามตู้ก็จะมี โอเคอันนี้โอเมก้าชลอนเหรอ GT Boss เหรอ นี่นำอะไรอะ แคทใหม่เหรอแล้วก็ GT Hero นี่แคทอะไรอะบอกอีก HP Attack Defense 30% โอเคโกคูเวอร์ไวเบจิต้า6ปีโอเคเบจิโต้ เนี่ยตัว4ปีนี่ไง4ปีโอ้โหโอ้โหโอ้โหยัด <laughs> ยัดได้แย่ ไม่แย่ไม่เชิงว่าแย่ดิ นี่ก็ยังเก่งนี่ก็เก่งนี่ก็เก่ง ถ้าได้2ตัวเนี้ย ผมว่ากระจอก <laughs> ไม่รู้สำหรับมุมมองผมกระจอก <laughs> นี่ก็ยังไม่ค่อยใช้นี่2ตัวนี้นี่ดี ไปงั้นเราก็ไม่เสียเวลาฮะแล้วก็จะสุ่มไปเลยแล้วกัน ไป มันตีแรกครับผมจะเป็นยังไงมาดูกัน เทนชินฮังกับทรัง สภาพนะฮะ น่าจะเกลือแห้งแน่นอนครับ step แรก โอเค ปึ๊บ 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 โอเคไปโดนตัวสุดท้ายแล้วกัน ไปตัวสุดท้ายมา ปึ๊บโอเคมาทำไมกันไม่รู้ ไป step ที่สอง step ที่สองปึ๊บ ช้างมาอีกแล้วเหรอมา18รอบนี้ โอ้โห โหตัวนี้สงสัยดวงน่าจะหมดจัดสงสัยดวงน่าจะหมดกับไอ้ตู้โงเบกอนไปแล้วเพราะว่ามันออก LR เยอะมาก เฮ้ยกระจกแตกอีกรอบเป้าอีกรอบเป้าอ๋อไม่เว้ย โอเคตัวที่3 4 5เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บมันไม่ได้แล้วโอเค <laughs> ได้เบหลังแอนมาทำไมไม่รู้ โอ้โหเกฟล่า ECA อ๋อก็ ไม่เยอะบ้างตัวนี้ ไปเลยวัติสุดท้าย <laughs> คลิปนี้เป็นคลิป part 1นะฮะเพราะว่าผมกะว่าจะทำคลิปไปเรื่อยๆมันจะได้มีคลิปหลายๆคลิปหน่อย มาลองทำ โอเคเดี๋ยวรอถ้าสุ่มเดี๋ยวส่วนไอโงเบกอสอ่ะ เดี๋ยวรอผมต้องเล่นเรื่อยๆก่อนนะจนกว่ามันจะเล่นทีมได้ถ้าเล่นทีมได้เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเพราะทีมตอนนี้มันยังอะไรก็ไม่รู้ มันเพิ่งเล่นใหม่ด้วยเนาะมันต้องใช้เวลาเล่นสักพักนึง ขอดูท่าหน่อยสิ ฟิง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  โอ้ยโอ้ย final final กับคาเมไม่ห้าเหรอถ้าไม่ตายใหญ่เหรอ จึ๊บ โอ้ย ดากอนฟิต โอ้โหท่าอลังการจัด ไหนขอดูโกต้าไซซีหน่อย ไหน เห็นเขาบอกว่าอลังการมากสักใช่ไหม โอ้ย โอ้ย คาเมคาเมห้า ยังไง โหลายเส้นแบบสวยแบบสวยมาก โอ้โหมุมมองนี้นี่มันไฟเตอร์แซดชัดๆ โอ้โห มุมนี้นี่มันไฟเตอร์ชัดๆเลยดีกว่า โอเคไป <laughs> นึกว่าไฟเตอร์แซดแม่งมุมมองแม่งโคตรใช่ ฟิง ไอ้พิกโกโลมันจะมาทำไมวะโอ้ย โอ้พิกโกโลมาทำไมแล้วคุณลินมาตัวเดียวก็ดีอยู่แล้ว กำลังดีใจเลยเฮ้ยได้หน้าตู้แล้วแน่ๆตัวดอกคังเฟสแหละมายังไง ยังไง ยังไง โอ้โห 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 ตู้นี้เกลือมาก ดวงน่าจะหมดกับ <laughs> ดวงน่าจะหมดกับตู้นี้ไปแล้ว โอ้โห ไม่นะ ดวงฉันไปหมดแล้ว เบจิต้ามาเว้ยเบจิต้ามา รวมร่าง รวม โอเค ได้ตัวหน้าตู้ละ ได้ตัวดอกคังเฟสแหละ ดอกคังเฟสหน้าตู้มี7เอ้ย มี6 LR มี7 8 9 มี9ตัวดอกคังเฟสมี9ตัว ไม่นับตัวข้างตู้ตัวใหม่นะเพราะตัวข้างตู้ตัวใหม่มันไม่นับเป็นดอกคังเฟส ถ้าได้ตัว LR ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผม ถ้าได้ตัว2ตัวที่หลังก็คือน่าจะ เพราะว่า LR มันเยอะมาก เยอะกว่าตัวธรรมดาอีก ตัวธรรมดามีแค่3ตัวเอง โอเค ได้โกคูตัวนี้ก็โอเคก็ถือว่าดีอยู่ โอเค ก็ถือว่ามันติดนี้ดีอยู่นะ โอเค เดี๋ยวรอต้องมีทีมเล่นด้วยอ่ะ เพราะทีมตัวนี้มันเล่นไม่ไหว ดูทีมสิแต่ละตัว มันน่าเล่นไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวด้วยเนี่ย โอเค ต้องรอตอนเนี้ยต้องสุ่มเล่นๆไปเรื่อยก่อน โอเค งั้นส่วนตัวนี้ เดี๋ยวรอทำร่างนู่นร่างนี้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวด้วย โอเค งั้นก็คลิปกาชาของสุ่มตู้กาชาของตู้ไซย่า4ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อใหม่ใน part 2นะครับผม จะทำคลิปจนกว่ามันจะออกอ่ะ จะทำจนกว่ามันจะออก เฮ้ยหวังว่าไฟล์คลิปนี้คงไม่เสียนะ ถ้าเสียนี่กูร้องไห้อยู่นะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ